เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้ 100% เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากช่อง God USOPP X2 ไว้ด้วยนะครับผมนะเป็นช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเล่นเกมทั้งหมดเลยนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งลงคลิปไปเนาะเป็นคลิปของไฮยาเตะนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทั้ง 2 ช่องเลยเนาะก็คือทางช่อง God USOPP ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ช่อง God USOPP X2 เนาะตอนนี้นะครับก็ช่อง God USOPP นะครับใกล้จะถึง 50,000 sub แล้วนะครับผม 50,000 sub มีกิจกรรมแจกเสื้อนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะกิจกรรมนี้เนาะสามารถรับได้ฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมนะเป็นสกินระดับ Epic นั่นเองนะครับผมนะใครที่อยากรู้แล้วนะครับช่วยกดไลค์ก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมวันนี้เนาะมีกิจกรรมอัปเดตมาด้วยนะครับผมนะก็คือสกินนะครับของยอนนะครับผมแล้วก็สกินของไวโอเลตนั่นเองนะครับผมนะสกินของยอนตัวนี้นะครับกลับมาในรูปแบบที่ผมมองว่ามันอาจจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับผมเนาะเพราะว่าตรงนี้นะครับผมนี้ก็เล่นครั้งแรกนะครับ9คูปองนะครับผมเล่นครั้งแรกนี้ก็คือเนี่ยเป็นแบบ5ครั้งเนาะมันก็จะลดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คูปองน่าจะเหลือ30เนาะน่าจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคกดงานเลือกรางวัลที่คุณอยากได้โอเคกดยินแล้วก็เลือกรางวัลนะครับผม นี่เอาเป็นยอนแล้วกันนะครับคือผมอยากได้ยอนไงทุกคนแล้วก็เลือกส่วนตรงนี้อีก3ชิ้นนะครับผมนะก็จะเป็น เป็นอะไรดีว่าเป็นนี่นะครับผมบัตเตอร์ไฟนะครับผมแล้วก็เป็นเอมิลี่เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นเทนละกันนะครับผมนี่โอเคครั้งแรกนะครับ9คูปองนะครับผมจัดไปผม โอเค ยืนยันครับผมว่าไม่น่าได้หรอกนี่นะครับผมนะก็เป็นคาถาแล้วอย่างเนี่ยนี่แลกธนูที่นี่นะครับเดี๋ยวดูซิแลกธนูเป็นยังไงนะครับผมโอเคกดยืนยันไปก่อนนะครับนี่อันนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมนะไม่มีโอกาสซื้อแล้วนี่แลกธนูที่นี่อ๋อนี่นะครับธนูมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนเมื่อกี้ผมได้มา5ธนูใช่ไหมทุกคนสุ่มไป9คูปองนะครับแต่ไม่รู้ว่าแต่ละครั้งนะโอกาสมันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับผมนะก็เยอะสุดนะก็คือยอนนะครับอยู่ที่180ธนูนะครับผมนะก็เป็นสกินทั้ง2ตัวที่มันแพงไอ้3ตัวนะที่มันแพงๆเนาะก็มีไวโอนะครับยอนแล้วก็มาหลอดนั่นเองนะครับผมนะก็180ธนูนะครับผมนะส่วนที่เหลือก็จะอยู่ที่ 40 นะครับผมนะ50 เล็กน้อยนะครับมี 50 ด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ 40 70 อะไรประมาณนี้นะครับผมนะใครที่อยากได้นะครับสามารถที่จะไปลองสุ่มกันได้นั่นเองนะครับลองรู้บอกด้วยนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะก็คือผมอยากจะมาลองสุ่มกล่องฮีโร่ชนะต่อเนื่องตรงนี้นะครับใครอยากให้ผมลองสุ่มนะครับผมบอกเลยว่าอัตราอยู่ที่ 0.84 นะครับผมนะก็มีอัตราค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแต่ว่าผมก็ยังไม่มีคีล่านั่นเองนะครับอยากให้ผมสุ่มคลิปอยากให้ผมสุ่มอันนี้นะครับขอ350ไลค์แล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันถึงเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูเนาะเพราะว่ากล่องมันไม่แพงด้วยนะครับอยู่ที่3คูปองเท่านั้นเองนะครับผมโอเคแล้วก็กิจกรรมที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับผมนะก็1นะครับเป็นกิจกรรมที่เราสามารถรับสกินฟรีนะครับผมได้ถาวรเนาะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะก็คือเรานะครับสามารถ แบบว่าเขาเรียกไงได้เพชรแบบฟรีๆจำนวนแบบเพชรเนี่ยแล้ว ก็คือเราสามารถได้คูปองแบบฟรีๆนะครับผมนะเกือบ100คูปองเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันแรกนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับได้ reset มาใหม่แล้วนะครับผมนี่มันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับตอนแรกมันจะเป็นไอ้ skin ที่มันเคยมีปัญหาเนาะก็เป็นฟินิกซ์เนาะคนเกิดผมจำไม่ผิดเนาะตรงนี้นะครับผมนะก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมนะมี3 skin ให้เราได้เลือกรับเลยนะครับผมนะ skin แรกเนาะก็คือ skin ของไอรินะครับ skin นี้นะครับเป็น skin ระดับฮีโร่ เป็น skin ระดับ epic นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีก2 skin เนาะก็คือเป็นซิปแล้วก็เป็น skin ของฉี่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็สามารถ login เพียงแค่ 45 วันนะครับผมนะเราก็จะสามารถรับ skin ข้างๆตรงนี้ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับได้แบบฟรีๆถาวรเลยเนาะนี่คือเราจะได้ 1 ตัวแน่นอนนะครับผมนะนี่ใครอยากได้ตัวไหนสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นั่นเองนะครับผมนะผมก็น่าจะยังไม่มีฉี่นะทุกคนส่วนไอริผมว่าผมน่าจะมีแล้วแหละใครอยากได้ตัวไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนตัวนี้เนาะคือเราสามารถรับได้ทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมมารับทางด้านขวามือด้วยนะครับผมนะพวกเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่งแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารอะไรตรงนี้นะครับผมนี้สามารถมารับได้ปกติเลยเนาะนี่ก็คือกิจกรรมแรกนะครับผมนะที่ผมอยากจะมาแนะนำแก่เพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับผมทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่กันดีกว่าเนาะก็ตัวแรกนะครับที่ผมจำได้เนาะก็คือไอรินั่นเองนะครับผมนี่ไอริก็อยู่ตรงนี้เลยนะก็ <laughs> คือแบบมีตัวนะครับแต่ไม่ค่อยเล่นนี่จะเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับผมนะสำหรับไอริเนาะก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับผมนะเป็น skin ระดับ epic นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น skin ที่ คุ้มที่สุดละกันนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้เนาะก็คือเป็น skin ระดับ epic ที่เหลือน่าจะเป็น heroic นะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าผมเดาไม่ผิดเนาะนี่ก็ skin ตัวนี้นะครับผมนะสีเหลืองๆช่วงนี้นะครับไอรีก็มาด้วยนะครับผมนะใครที่อยากได้หรือยังไงนะครับสามารถที่จะมาเลือกได้เลยนะครับ skin นี้ก็บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเข้าไปในเกมนี้แบบสีเหลืองโดดเด่นแน่นอนนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็นฉี่เนาะฉี่นี้ผมยังไม่มีตัวด้วยนะครับผมนะส่วน skin นี่ก็จะเป็น skin ตัวนี้นะครับผมนะเป็น skin ระดับ heroic นะครับผมนะชุดก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันนะครับผมนะฉี่ตอนนี้เนาะก็รู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้นด้วยนะครับผมนะสำหรับตอนนี้เนาะใครที่ชอบเล่นหรือยังไงนะครับคอมเมนต์ได้เนาะส่วนตัวผม ตัวยังไม่มีเลยนะครับผมนะก็คือผมไม่เคยเล่นแน่นอนนะครับผมสำหรับฉี่ตัวนี้เนาะรู้สึกว่าน่าจะเล่นยากด้วยนะครับสำหรับฉี่เนาะนี่ใครเล่นเก่งหรือไงคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็จะเป็นวิปนะครับผมนี่วิปนะครับเป็น carry นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในโหมดเหมือนเดิมนะครับเป็น skin ระดับ heroic นะครับผมนี่ก็จะเป็น skin แบบอารมณ์แบบโจรสลัดนะครับผมนี่ตัวอัตราก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับแหวกแนวนิดหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าตอนแรกมาในเซตสีเหลืองไงแต่นี่มาในแบบเซตสีม่วงนะครับผมนะก็จะเป็นวิปตัวนี้นะครับวิปบอกเลยว่าตอนนี้ก็เล่นได้นะครับผมนะเพราะมันยิงแรง ulti นะครับบอกเลยว่าติด cri รัวๆนะครับแล้วก็รวมถึงการสไลด์ด้วยนะครับผมนะที่มีระเบิดแบบว่าตามเราไปอ่ะทุกคนทำให้เราแบบสมมติเราจะสไลด์หนีเงี้ยแล้วแบบศัตรูวิ่งมาเงี้ยทำให้แบบโดนการระเบิดของเรานะครับก็ถือว่ามีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึง skill 2ที่เป็นระเบิดนะครับผมนะตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้งานได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็น3 skin นะครับผมนะที่เราสามารถที่จะรับได้นะครับผมนะใครที่อยากได้ตัวไหนนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์กันได้อีกทีนึงเนาะแล้วผมจะมากดหัวใจให้นะครับยังไงก็อ่านคอมเมนต์กันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมตอบแทบทุกคนด้วยเนาะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะเป็นที่เป็นกิจกรรมที่เราสามารถนะครับรับคูปองได้แบบฟรีๆนะครับผมนะก็คือ AirPay นั่นเองนะครับผมนี่มันก็มีรูปตัวนี้ออกมานะครับผมนะก็คือเติมฟรี2ครั้งนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกโค้ดตรงนี้นะครับผมในแอป AirPay นะครับผมนะรับคูปองคืนนะครับ35 บาทจำนวน2ใบนะครับเมื่อเติมขั้นต่ำ35 บาทเนาะก็คือสมมุติว่าเราเติมไป35 บาท2ครั้งเนี้ยเรากรอกโค้ดนี้ไปนะครับผมนะเราก็จะได้เงินคืนมานั่นเองนะครับเพราะก็คือเราเหมือนแบบเราแบบเสียเงินไปแล้วเราก็ได้คืนมาก็เหมือนกับเราได้คูปองแบบฟรีๆอ่ะทุกคนวิธีการนะครับเพื่อนๆต้องฟังตัวนี้ก่อนเนาะก็คือเรานะครับก็คือเป็นควันหลงปีใหม่นะครับเติมฟรีไปเลย2ครั้งเนาะสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับผมนะที่ไม่เคยเติมผ่าน AirPay นะครับบน Google Play เท่านั้นนะครับผมนะเพียงกรอกโค้ดที่ผมบอกตรงนี้นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับผมวิธีการรับโปรโมชั่นนะครับเราสามารถไปโหลด AirPay ยืนยันให้สมบูรณ์นะครับนี่คลิกปกตินะครับคูปองนะครับคูปองกรอกโค้ดแค่นี้ทุกคนเราก็เข้าเกม ROV ไปซื้อไอเทมอะไรในเกมได้เลยอย่างปกตินะครับผมวันนี้ก็ใครนะครับผมที่อยากได้เนาะก็1นะครับง่ายๆเลยเพื่อนๆต้องไม่เคยเติมนะครับแล้วเราก็เติมเข้าไปแล้วเราก็กรอกโค้ดเนี่ยเราจะได้เงินคืนกลับมาเนาะเหมือนเป็นแบบ cashback กลับมาทุกคนก็คือแบบเติมไปแล้วก็เงินก็จะเด้งกลับเข้ากระเป๋าแล้วเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นก็ทำให้เราแบบได้เงินแบบได้คูปองแบบฟรีๆเกือบ100คูปองเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้หรือใครที่ยังไม่ได้เติมสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะเกิดสมมติข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกัน2ราคานะครับผมก็คือ1นะครับผมนะราคา 15 บาทนะครับผมเราจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไป rank สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ 150 บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน